สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเออไปตบเด็กกระโปรงแถวนี้นะครับกูอาจจะโดนตกก่อนก็ได้ ไปนะครับทุกคนนะครับ อันนี้คลิปรายการ Strongest อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยว อี พี สองจะมาชาติหน้านะครับ kj บิกตา เรามาเล่น kj ครั้งสุดท้ายกันนะครับ กูเด๋มันเล่นกูลงบอลมา
กูก็ตาย
ว้าว
อ้าว
กูจะเป็นใครอะเป็นใครมาทำไม แกต้องแกเลย
เขาต้องการนี้กูโคตรกระตุกเลย
เอาบักฮานี่แม่ โอ้ยของมันแต่รถคัสซีเนี่ยสูเอ้ย ว้าว โอ้ การลำโพงแตกสู โอ้เอ็ก
เกลียดเนี่ย
เป่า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  เป่าเป่าเป่า ว่าเราบอกสิโมก็โตสิไม่จบ
ก็เลยพี่ชายผมไม่ได้
เรามาเสียตัวว่าเสียโมเวลามา สเกสโมก็ดูกับควายแล้วสโมสเปซโบสบาสโบสเซโมจึงรอเซโม ไปบุษา สามละตา
ไปดู
ฝีมือกูยังดูดีๆนะบอกคุย ไปกูดีดมีลมหัดที่เกิดโม ดูกับมอง เออเตะกูหาพอง
ไม่เห็นอะไร
ฟางาน ปังปัง ไปโหลยปังปัง อีกเจ็ด
เกินดีเลย
ปัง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  นี่มาบุกโบ นี่ก็ตัดบุกเถอะอุกูนี่ อีกรหัสหนึ่งอีกรหัสหนึ่ง
ลองดูกันซีเค
โอ้ถ่ายลูกครับอ้าย โอ้ห้า แป๊บนึงสิ ไปก่อนนะ
บ่ว่าไปครับ ปวดหัวมัน
เขาจบเพียงเท่านี้กูขี้เกียจอัดครับ